เฮ้ยนี่มันแค่วันที่สองอะกับหกแคปซูลอะติ่งเนื้อไอ้ที่มันพองๆอะเรารู้สึกได้ว่ามันเหมือนหดตัวลงไปอะ สวัสดีค่ะชื่อมนค่ะชนชนกนรสิงห์ ปัจจุบันมนอายุห้าสิบสองปี สิ่งที่อยากแบ่งปันวันนี้เนี่ยเป็นความรู้สึกที่ประทับใจและก็ตื่นเต้น มนเป็นคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้ร่วมทดลองผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของดอกเตอร์เกี่ยวกับด้านของโรคริดสีดวงทวาร ซึ่งเป็นปัญหาของมนมามากกว่า ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยเราเป็นหนักถึงขนาดต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลและคุณหมอวินิจฉัยว่าเราเป็นริดสีดวงระดับสี่ซึ่งมีกลีบออกมาด้านนอกเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า กลีบ แล้วมีติ่งเนื้อออกมาด้วยผลแห่งการวินิจฉัยวันนั้นนะคะหมอบอกว่าสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเรื่องเดียวก็คือการผ่าตัดแต่มนเป็นคนหนึ่งที่กลัวเรื่องของการผ่าตัดมากๆแล้วเรื่องที่สองเนี่ยณวันนั้นค่ารักษาพยาบาลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทและเรื่องที่สามผลแห่งการที่หลังจากผ่าแล้วเนี่ยเราจะดูแลตัวเองยังไง พอสามเรื่องเนี่ยกลับมาคิดแล้วเนี่ยมนก็เลยรู้สึกว่า เราดูแลตัวเองให้มันดีขึ้นก็ดูแลตัวเองโดยการที่ ขับถ่ายให้ตรงเวลาเลือกทานอาหารที่มีกากใย ทำมาแบบนี้สม่ำเสมอแต่อาการของริดสีดวงเนี่ยก็ไม่ได้ดีขึ้น ดีเป็นๆหายหายดีเป็นๆหายหายแบบนี้ตลอด เราจะไม่อยากเข้าออกไปที่ ข้างนอกบ้านหรือเราไม่อยาก ตัวมนเองเนี่ยจะไม่อยาก ไปเข้าห้องน้ำ นอกบ้าน ถ้าสถานที่นอกบ้านนั้นไม่มีเรื่องของที่ฉีดน้ำอะค่ะ เราจะทรมานมากๆนั่นคือปัญหาที่เราเจอมาตลอดในการใช้ชีวิต สิ่งที่ได้รับจากการได้ทดลองนะคะอยากจะบอกเพื่อนๆว่า เนี่ยค่ะ เช้าหนึ่งกลางวันหนึ่งและก็เย็นหนึ่ง เพียงสามแคปซูลนะคะ วันรุ่งขึ้นน่ะมนก็เช็คร่างกายสิ่งแรกเลยที่เห็นชัดเจนมากๆก็คือเรื่องของระบบขับถ่าย ถ่ายออกมานุ่มฟูแล้วก็เป็นกากใย แล้วเราก็ลองสัมผัสในจุดที่เราเป็นปัญหาอยู่ จะมีติ่งเนื้อประมาณสักหนึ่งเซนนะคะที่ เป็นติ่งเนื้ออยู่แล้วก็กรีดโดยรอบพอทานต่อวันที่สองมันก็ทานเหมือนเดิมเลยเช้าหนึ่งแคปซูลกลางวันหนึ่งแคปซูลแล้วก็ตอนเย็นอีกหนึ่งแคปซูลรวมหกแคปซูลนะคะเฮ้ยนี่มันแค่วันที่สองอะติ่งเนื้อไอ้ที่มันพองๆอะเรารู้สึกได้ว่ามันเหมือนหดตัวลงไปอะ ที่มันน่าตื่นเต้นนะคะเล่าให้กับน้องฟังบอกเรานะจะได้ช่วยคน อีกเยอะเลยณวันนี้เนี่ย มนมั่นใจนะเราจะช่วยคนอื่นได้มาก อย่าเพิ่งเชื่อนะคะลองมาทานแล้วจะรู้ว่าเราสามารถใช้ชีวิตปกติได้ขอบคุณค่ะ